สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา
เป็นการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของเราด้วย
รีวิวของขวัญจากแม่นะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะ
ความรอดหรือหายนะก็ให้พวกเรา
และอันนี้ก็จะเป็นของขวัญจากเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ
ฮะ
น่ารักมากเลย
อ๋อ สุรุมิเจ้ากลับมาแล้วเหรอ
ก็บอกแล้วไง
มีแถมด้วยนะคะ
ว่าฉันรักษาสัญญาแล้ว
นี่ว่าไงตัดสินใจเรื่องเป็นราชาได้หรือยัง
ก่อนหน้านั้น ฉันอยากถามความเห็นอะไรย่า
ฮะอะไรเหรอ
สิ่งที่ควรทำ ในฐานะราชินีคืออะไร
เรื่องนั้น มันก็ต้องเป็นการปกป้องความสุขของดาวดวงนี้อยู่แล้วสิ
อะไรนะ
นะคะ อันนี้ก็คือของขวัญจากคุณแม่นะคะ
ดาวดวงนี้ไม่ได้มีความสุขสักนิดเดียว ดาวดวงนี้เป็นประตูเข้า
คุณแม่ของทำเอง
พูดอะไรกันต่างๆ
เรามาแกะกันเลยค่ะ
มารยาทจับขังไว้ที่นี่ เราถึงมีความ
แกะสกอตเทปไหมค่ะ
ที่ใช้ดาวดวงนี้ให้ตัวเองสุขสบาย
สรุปคนที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลดาวดวงนี้แทนเราน่ะเป็นผู้เก่งกาจที่ท่านพ่อของเราเลือกเองนะ เขาไม่มีทางทำแบบนั้นแน่
มันก็ไม่แน่หรอก
ฮะ
ถ้าเธอเป็นราชินีจริงๆก็ควรจะมีทางเดียวว่ามีอะไรเกิดขึ้นบนดาวดวงนี้
เดี๋ยวแกะไม่ค่อยได้
ฮะ เฮ้ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว ร้อนขนาดเนี้ยเราไม่กินง่ายๆหรอกนะ ไม่มีวันไหวฟูยอดเลย
ยังไม่พอหรอก ต้องแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ให้ได้ไหม
เดี๋ยวเราว่าเรามาจับกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราขอไปแกะก่อนนะคะ ขอไปแกะก่อน
เอานี่สิทุกคน
ขอไปแกะก่อน โอเคนะคะ เราก็แกะได้แล้วค่ะ
อาโทรา เธอเป็นพวกฉันอีกแล้วนะ
นี่น่ารักไหม
นะ ตอนนี้ฉันพูดแค่ดีนะ ที่ดาวดวงนี้มีเศษเสี้ยวแห่งความหวังชิ้นที่สาม
เป็นกระต่ายนะคะ
หินสีแดงอยู่ด้วยนะ
ก็ไม่
หินสีแดง
อันนี้เรา
แต่ว่าตอนนี้หินก้อนนั้นตกอยู่ในครอบครองของ
ไม่สบาย เราไม่สบาย
ดาวดวงนี้
<coughs> ไม่ได้หมายความว่า
แล้ว จะทำยังไงดีล่ะ
ป่วยนะคะ
มีคนอาศัยอยู่บนภูเขาตะวันออกในอดีตพวกเขาเคยปกครองดาวดวงนี้
เราไม่ได้เป็นหวัดค่ะไอ <coughs> เจ็บคอตั้งแต่เมื่อวาน
บางทีพวกเขาอาจจะรู้เรื่องเกี่ยวกับหินสีแดงก็ได้นะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
มีอะไรงั้นเหรอท่านฮะ
น่ารักมากเลยนะคะ
คุณชินโดนั่นไงครับคาโทรา
ตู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 
เอา
ตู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 
คาโทรา
อังอังอัง
พอสักทีได้ไหม ฉันบอกแล้วไงว่าเจ้าหญิงคาโทราสิ้นพระชนม์ไปแล้วแต่ว่าฉันเห็นกับตาจริงๆนะ คาโทรายังมีชีวิตอยู่อะ
เท่าหน้าเลยอ่ะ
คาโทราบอกฉันว่าให้ไปที่ภูเขาตะวันออกแล้วตามหาหินสีแดงให้พบตะวันออกนี่ก็คือกลุ่มต่อต้านเครื่องจักรชาวการ์ดอนที่มีปีกสินะ
คิดดูดิ อาจจะได้ด้วย
นี่เดี๋ยวก่อนสิ
มีโบด้วย
นี่มันใกล้จะแข่งแล้วนะ การซ้อมต้องสำคัญกว่าเรื่องนั้นสิ
นี่บ๊ายบายค่ะ
เห็นด้วยครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
การปรับตัวของทุกคนในสภาวะแบบนี้
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ
ยังไม่ถือว่าเต็มร้อยหรอกนะ การแข่งครั้งนี้เนี่ย
ไลค์ไลค์ไลค์
คิดแต่เอาชนะอย่างเดียวไม่ได้นะ
ชอบเป็นกดไลค์แต่ถ้าโดนใจก็กด subscribe ได้นะ
แต่ต้องหาวิธีช่วยอวกาศตามที่คาโทระคอยแนะแนวทางให้ด้วย
ไลค์ไลค์ไลค์
นี่กัปตัน
ชอบกันกดไลค์
จะเชื่อแล้วก็ทำตามคำพูดของคนที่ไม่รู้ว่ามีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าอย่างนั้นเหรอฮะ
แต่ถ้าโดนใจก็กด subscribe ได้นะ
อืม ฉันเชื่อที่คาโทระพูดอ๋อปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ
บ๊ายบาย.